แล้วก็เหลือนี่คนเดียวเหรอ bye bye เออไปกันหมดแล้ว อะไรนะ อ๋ออยู่กับหมัมมี่เหรอ ก็ดีก็ดีนะอบอุ่นดี Yeah, love you too. เหงาเลย
อ้าวไอ้ก้าว
ฮะ เก้า เก้าไหนอ่ะ
เคยมีบางคนเขาบอกฉันให้บอกฉันนิยามความรักนั้นมีมากมาย แต่ในตอนนั้นฉันเองก็ยังไม่เข้าใจเพราะฉันนั้นยังไม่ได้พบเธอ
ฉันมันแค่คนที่ระวัง รักใครก็คงไม่มีวัน เพลอเพลอฝันฝันเพลอเพลอฝันฝัน just once upon a time ทำมาทำไปทำมาทำไปทำไมมันอีกไม่นาน เธอเข้ามาจากความฝัน ได้ยินเสียงเธอมาปลุกฉัน เธอทำให้ฉันได้อัปเกรด เธอได้เข้ามาทันเวลายังไม่ late เธอทำให้ฉันกลายเป็นคนที่พิเศษ
ไม่มีนิยามความรักของเราว่าเป็นแบบไหนคำอธิบายอะไรยังไงก็ไม่สำคัญสิ่งที่ชัดเจนคือฉันและเธอเรามีกันและกันเพียงแค่นั้นคำนิยามอะไรก็ไม่สำคัญ
ได้ยินเสียงเธอในความฝัน ยิ้มตอนที่เธอจับตัวฉัน เธอทำให้ฉันได้อัปเกรด เธอได้เข้ามาทันเวลายังไม่ late เธอทำให้ฉันกลายเป็นคนที่พิเศษ
ตั้งแต่วันนั้นที่ฉันได้เริ่มมีความรัก ก็ได้แต่เขียนนิยามไว้มากมายแต่เธอคนนั้นก็เดินเข้ามาลบมันทิ้งไปและทำให้ฉันเข้าใจความหมาย
แค่มองตากันในใจก็โคตรฟิน รู้ไหมเธอคือ amazing เสียงหัวใจมันดังคลิกเธอได้ยินไหม ในใจมันอาจจะโกนว่ารักเธอ มีความในใจอยากให้เธอได้ยิน
คำอธิบายอะไรยังไงก็ไม่สำคัญ
รู้ไหมเธอคือ amazing เสียงหัวใจมันดังคลิกเธอได้ยินไหม
อะไรก็ไม่สำ
รักเธอ
อธิบายอะไรยังไงก็ไม่สำคัญ
รู้ไหมเธอคือ amazing เสียงหัวใจมันดังคลิกเธอได้ยินไหม
คำนิยามอะไรก็ไม่สำคัญ